สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่องโซ่อาหาร โซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆ ซึ่งเป็นการกินต่อกันเป็นทอดๆนั้น ก็จะเป็นการถ่ายทอดพลังงานไปในตัว โดยเริ่มจากผู้ผลิตนั่นก็คือพืช โดยใช้พลังงานแสงนะคะจากดวงอาทิตย์สร้างอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต นอกจากมีผู้ผลิตแล้วก็ยังมีผู้บริโภค นั่นก็คือผู้กินนะคะ ก็จะมีผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ คนที่2นะคะ คนสุดท้ายก็คือถูกกินกันเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ ซึ่งการกินต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยนั่นก็จะเป็นการถ่ายทอดพลังงานไปด้วย และเวลาเขียนห่วงโซ่อาหารเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศร โดยหัวลูกศรจะชี้ไปยังผู้กินหรือผู้ล่า จากภาพเราจะเห็นว่าหนอนกินใบไม้ ลูกศรก็เลยชี้ไปทางหนอน นกกินหนอน ลูกศรก็จะชี้ไปทางอะไรคะ ลูกศรชี้ไปทางอะไรคะ นกกินหนอน ลูกศรจะชี้ไปทางนกนะคะ นกนะคะ งูกินนก ลูกศรก็ชี้ไปทางงูนะคะ ก็คือเป็นงูเนี่ยเป็นคนกินคนสุดท้าย ก็เลยเรียกผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแง่การกินกันเป็นทอดๆนั้น สามารถเขียนในรูปของโซ่อาหาร หรือนำเสนอในรูปของพีระมิดก็ได้นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแง่ของการกินเป็นทอดๆในการเสนอในรูปของพีระมิดนะคะ1นะคะ ก็คือพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิต เราดูที่ฐานของพีระมิดจะหมายถึงผู้ผลิตนั่นก็คือใบไม้ นะคะ แล้วมีผู้ที่กินต่อมานั่นก็คือหนอน โดยหนอนถูกเรียกว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่1และนกเป็นผู้กินต่อมาเป็นผู้บริโภคลำดับที่2และงูเป็นผู้กินสุดท้ายก็คือผู้บริโภคลำดับที่3พีระมิดนี้บอกอะไรเราพีระมิดนี้บอกเราถึงจำนวนของสิ่งมีชีวิต ผู้ผลิตจะมีจำนวนมากที่สุดเสมอก็คือใบไม้นะคะจำนวนของมันจะมากฐานของพีระมิดก็เลยจะกว้างหนอนมีจำนวนลดลงมาก็เลยมีพื้นที่ของพีระมิดแคบลง ผู้บริโภคลำดับ2นกก็เลยมีพีระมิดแคบลงมา งูนะคะ คือจำนวนน้อยสุดก็มีผู้บริโภคลำดับที่3สรุปว่าจำนวนนะคะจะลดลงเรื่อยๆผู้ผลิตมีจำนวนมากที่สุดรองลงมาก็เป็นผู้บริโภคลำดับถัดๆไปค่ะ 2. พีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิตนะคะ อันนี้เป็นพีระมิดแบบที่2พีระมิดแบบที่1กับแบบที่2ก็คือพีระมิดแบบเดียวกันคล้ายๆกัน โดยที่แบบที่1เนี่ยนับจำนวนเป็นตัวตัวแต่พีระมิดแบบที่2เนี่ยนับ เอาแบบตัวตัวเนี่ยมาวัดเป็นมวลหรือน้ำหนักนั่นเองนะคะ ก็คือเห็นไหมคะว่ามวลที่มีมากที่สุดก็คือผู้ผลิตนะคะ ลดหลั่นลงมาก็คือผู้บริโภคลำดับที่1ผู้บริโภคลำดับที่2แล้วก็ผู้บริโภคลำดับถัดๆไปนะคะ 3. พีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิต นักเรียนจะเห็นว่าในผู้ผลิตเนี่ยมีพลังงานอยู่ 10,000 กิโลจูลนะคะ ผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ 1,000 กิโลจูล ผู้บริโภคลำดับที่2 100 กิโลจูล และผู้บริโภคลำดับที่3ก็คือ 10 กิโลจูลนะคะ เราเห็นชุดตัวเลขไหมคะ 10,000 1,100 แล้วก็ 10 ตัวเลขมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตัวเลขนี้บอกว่าการที่จะส่งต่อพลังงานจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไปเนี่ยมันลงมา 10% สรุปได้ว่าการถ่ายทอดพลังงานลดลง 10% เมื่อพลังงานส่งต่อจากผู้ผลิตไปผู้บริโภคลำดับถัดๆไปเนี่ยเขาเรียกว่ากฎ 10% นั่นก็คือการถ่ายทอดพลังงานลดลงไป 10% นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอนี้แล้วให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะส่งครูด้วยนะคะ